อรดีหุ่นดีมาก
ใคร
แต่ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะ
อย่า ใช่ อย่าจับอันขวดน้ำปลาพ่อนะ กินบ่ล่ะกินไหม
ไม่กิน
ไม่กินค่ะ
ข้าหน่อย
ไม่กินค่ะ
ขอหน่อยเอาไหมล่ะลูกเอาไหม
ชิมไหมล่ะลูก
ชิมเนาะ
ชิมไหม
ชิมค่ะ
ชิมค่ะ
ชิมค่ะโอเคถ้ามันไม่อร่อยหนูก็
โอเค ชิมค่ะ หนูก็ไม่ต้องกินนะลูกนะ
ไม่กินหรอก
ไม่ต้องกิน
โอ้ไม่กินดอกชิมค่ะ
อ่ะ
ไม่กิน
อ่ะชิมนิดนึง
อ่ะลองชิมนิดนึง
อร่อย
อร่อยไหม
อะไร
อร่อยโอเค กินเลยค่ะ
เออไอ กินข้าวด้วยลูก
อร่อยไหมลูกอ๋อ
พ่อกับยายย่อนบักม่วงใบโบกเลยนะเอา
เก่งแต่ว่า
ไม่กิน
เอานี่ข้าวด้วย
หนูกินข้าวเหนียวด้วยลูก
ไม่เอา
ไม่เหนียว
ชั่วโมง
กินแต่มะม่วงมะม่วงเปรี้ยวไหม
หวานหวานไหม
ไหม
หวานเปรี้ยวไหม
หวาน
กินเลยกินเลยกินเลย
พอกินไหม
กินพ่อ
พ่อกินไหม
อันนี้ไงเดี๋ยวพ่อก็กินชนกันเลย
ชนกับพ่อเลย
อ่ะชน
หนึ่งสองชนกันนี
โอเค่
โอเค โอ้พี่เม่นมาส่งดาวให้20 ดวงเห็นไหมนี่ ฉลาดอยู่ค่ะเว้ากำลังเป็น น้องเพชรอยู่ในห้องน้ำ
นั่นเห็นไหมพอกินหมดแล้ว
อุ้ยหมดเลย พลอยหมดยัง
เลย
พลอยหมดยัง
ปวดแล้ว
ยังเหรอ
<laughs> ยังอร่อยไหมฮะ แซ่บบอ
เที่ย
แช
แซ่บ
บ รู้เรื่องแล้วค่ะแม่รู้เรื่อง ก็สื่อสารกันได้แล้วค่ะรู้เรื่องแล้วค่ะ แต่ว่าบางทีอาจจะยังพูดไม่ชัด บ้าง
หมกปลาซิว เมื่อวานไป
เขา
หาพ่อเอพ่อเปีย
ยังกินลูกโดดนะ
อยู่ระเบียง เพิ่นก็กำลัง
กำลังเฮ็ดติ
แกหมกปลาซิวกิน
ติ ปลาซิวอั่นอีแม่คือโตใหญ่แท้บุนี่ ตะกี้ไปสอนเนาะมันสิเป็นตัวน้อยๆเป็น
ดำดำ
แม่นจ้ะ
ปลาหมักปลาซิว
เก่งแท้ ที่จริงเมื่อคืนจะต้องกลับกรุงเทพเลยค่ะแต่ว่าวันนี้จะอยู่กับลูกก่อนสักวันหนึ่ง
อยากอยู่กับลูก เดือนหน้าแม่ไม่ได้อยู่เลย
แม่อยู่กรุงเทพทั้งเดือนเลย แม่นยายก็เคยไปเก็บแต่เป็นเด็กน้อย มะม่วง
โอ้ตะกี้หันฝน
มะม่วง
จ้ะ
ล่มมาช่วงหลังสงกรานต์นี่แล่น
บายโบก
หาต้นมะม่วง
เอิ้นกันนะลูกบายโบก บอกกันนะ บายโบก
อืม แซ่บ
ไม่แกะให้หน่อยนะ
แซ่บ
มามา
แซ่บแกะเดี๋ยวพ่อแกะให้อีก
มามา มาพ่อแกะให้
พ่อแกะเปลือกมันออกให้
พ่อแกะเปลือกให้ออกให้ไงครับ
ที่ว่าเปรี้ยว
โอ้กินโอเคหนูกินแบบนั้นก็ได้นะ
มันเปรี้ยว โอเค
อร่อยไหม
ได้
อร่อย
อร่อยค่ะ มีค่ะด้วย
พูดนะซุ่มนั่นอยู่ในห้องน้ำ
ขายของ แค่กัน ขาย ของค่าย
เพชรพลอยกินนมอะไรคะก็กินโฟร์โมส
หม
โอเมก้า
คือ
โอ้ใช่ไหม
เขา
ธรรมดา
มันเรียกว่าโฟร์โมสโอเมก้าไหมโอเมก้ารสจืดธรรมดาเลยค่ะ ไม่ได้กล่องอะไรในกล่องธรรมดาเลย แต่ว่าตะกี้น่ะกินนมงัวแดง นมงัวแดงผสมน้ำ
กู แต่ อ้อมเต็มกู
ไม่ได้ไปค่ะรอบนี้น้องไม่ได้ไปเพราะว่า
รอบหน้า
รอบหน้าประมาณวันที่10ใช่ไหมตัวเองลงไปอ่ะ
ใช่มีรายการ
10 11เดือนหน้าค่ะค่อยจะเจอ ก็มีหลายคนถามแบบเวลาแอนไปงานแบบ น้องมาด้วยไหมอะไรเงี้ยคือน้องอยู่ขอนแก่นนะคะปกติแล้ว
อาพอที่กินหอย
กินรถ
บางหันว่าสิเศร้าเลยที่กินหมกม่วงเนาะ
สบายดีค่ะจาก FC หลวงพระบาง
เขาถือเขา กินปลาซิวเลยแซ่บ
มึงแนวกินนี่แม่เรามาฝาก คุณอะไข่มดแดงแม่ มายังดิ่นอยู่เลยนี่ แม่มันยังดิ่นอยู่นี่แก้วนี่อันนี้คือแอนมักเนี่ยแล้ว อันนี้ทอดปลา
หมดแล้ว
หมดแล้วอ๋อโอเคแล้วพ่อแกให้ใหม่ค่ะ
หมดแล้วเอามาโอเคครับเอา ไหม
กินอีกไหมคะ
ไม่กิน
ไม่กิน
อิ่มแล้วเหรอคะอิ่มแล้วมาเช็ดมือมา อ่ะเช็ดมือนะคะ
เช็ดปากด้วย
เช็ดปากด้วย โอเค
อื ม
ถ้าดูแลตัวเองได้ก็คือ ไปโรงเรียนจ้า เอ้า อุ้ยมาเยอะหรอ อันนี้น้องเพชรค่ะอันนี้น้องเพชร เพิ่งออกมาจากห้องน้ำ
โอ้ย
อันนี้น้องพลอยค่ะ
หน่อย
น้องไม่ได้ไปนะคะกรุงเทพรอบนี้
กินไหม
พอแล้ว กินหลายแล้ว
หมด ไข่ ไข่หมด แต่ดี
หนูเช็ดมือหรือยังคะ
แต่ดี
เช็ดมือยัง กินน้ำเปล่าไหม กินน้ำไหมคะ แม่เอาให้
นี่ไง โอ้ย เป็นกินแซ่บ
ทำไม
กินหลายเหรอ
ดูดได้เยอะเลย